สวัสดีครับ YouTube วันนี้ผมจะมาแนะนำในส่วนของการใช้งาน imessage นะครับ คราวนี้นะครับให้สังเกตที่ในส่วนของข้อความนะครับ ข้อความก็จะเห็นว่าในมุมบนซ้ายสุดจะเป็นไอคอนตัวแรกนะครับ ที่เขียนว่าข้อความนะครับ คราวนี้ Message โดยปกติทั่วไปเนี่ยก็คือการส่งจากโทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับ หรือว่าส่งจากเครือข่ายโทรศัพท์เข้าสู่ iPhone หรือ iPad ของเรา พอส่งเข้ามาปุ๊บมันก็จะมีตัวเลขวงกลมแบบนี้นะครับ ในลักษณะแบบนี้ คือว่ามีข้อความที่เรายังไม่ได้อ่านกี่ข้อความอย่างเช่นแบบนี้ก็คือมีหนึ่งข้อความ หรือมีเตือนความจำสองข้อความที่เราจะต้องทำแบบนี้เป็นต้นนะครับ ในส่วนของข้อความทั่วไปผมจะขอข้ามไปเลยนะครับ ผมจะขอพูดถึงในส่วนของตัว imessage นะครับ imessage ก็คือข้อความอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับ วิธีการใช้งานก็คือเป็นการส่งที่ฟรีแล้วก็รับฟรีนะครับ โดยใช้งานผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตก็คือส่งไม่ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้ในเมื่อเรามีอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ เราก็จะสามารถส่งข้อความหาเพื่อนเราที่มีตัว Apple ไอ ดี ได้เช่นกันนะครับ สมมติว่าผมมี iPhone คุณมี iPad หรือว่าคุณมี MacBook อย่างเงี้ยครับ ก็สามารถส่งข้ามเครือข่ายในตระกูล Apple Device เหมือนกันได้ แต่ถ้าหากว่าจะส่งไปหา Android หรือไปหาแท็บเล็ตตัวอื่น ไม่สามารถทำได้นะครับ อันนี้คือส่งได้เฉพาะในตระกูลที่เป็น Apple เท่านั้นนะครับ อันนี้คือข้อจำกัดนะครับ วิธีการเข้าไปเซตค่าก็คือเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ข้อความนะครับ หลังจากนั้นให้เราเช็คว่าทุกปุ่มนะครับถูกเปิดใช้งานปกตินะครับอ่าฮะก็คือให้เราเปิดปกติทุกอันเลยนะครับ ก็คือจะใช้งานได้นะครับ คราวนี้นะครับวิธีการใช้งานก็คือว่าเวลาเรากดเข้ามาที่ข้อความปุ๊บ มันจะโชว์ว่าเรามีการส่ง message อะไรไปบ้างนะครับ อย่างเช่นแบบนี้นะครับเป็นต้นเราก็เห็นว่ามีการมีชื่อมีอีเมลนะครับ แล้วก็จะระบุว่าส่งเมื่อล่าสุดกี่โมง หรือได้รับล่าสุดกี่โมงวันที่เท่าไหร่แบบนี้เป็นต้นนะครับ สมมุติว่าผมจะเปิดสักอันหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับ ให้เราสังเกตที่ด้านล่างสุดนะครับ ด้านล่างสุดตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามีการส่งข้อความไปแล้วและอ่านแล้วนะครับ เมื่อเวลาเท่านี้นะครับ เป็นต้นแบบนี้นะครับ หรือว่ามีอาจจะสามารถส่งรูปได้ด้วยนะครับ เราอาจจะสามารถถ่ายรูปเลยนะครับ ถ่ายรูปแล้วส่งเป็นภาพไปนะครับ หรือว่าเราจะเลือกจากที่มีอยู่แล้วนะครับ อาจจะเลือกรูปไหนหรือเลือกวิดีโออันไหน เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ อันนี้เป็นต้นครับ ก็คืออันนี้จะส่งผ่านอินเทอร์เน็ตไปนะครับ สังเกตนะครับ สมมติว่าผมจะพิมพ์นะครับ ลองดูทางด้านขวามือนะครับ เห็นไหมฮะ ที่เขียนว่าส่งนะครับ ถ้าส่งเป็นตัวอักษรสีฟ้าหมายความว่าเวลาส่งแล้ว จะเป็นการส่งฟรีนะครับ แต่ถ้าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวอักษรทางด้านขวานะครับ ที่เป็นตัวส่งเนี่ย ไม่ใช่ตัวสีฟ้า เราจะเสียตังค่าส่งข้อความนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาส่งข้อความก็ให้สังเกตทางด้านขวานิดหนึ่งครับว่าสัญลักษณ์การส่งเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ ผมจะโชว์อันส่วนที่ไม่ส่งฟรีนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ส่งฟรีเนี่ยจะสังเกตว่าปุ่มด้านขวาของเรานะครับ จะกลายเป็นสีเขียว ถ้าเป็นสีเขียวแปลว่าเราจะเสียเงินค่าส่ง ซึ่งขึ้นอยู่กับโอเปอเรเตอร์ครับว่าเขาจะคิดค่าส่งเท่าไหร่นะครับนะครับ ก็ถ้าเป็นส่งเป็นรูปภาพก็จะเป็น เอ็ม เอ็ม เอส อะไรประมาณนี้นะครับ ก็โดยลักษณะของการส่งข้อความก็จะมีประมาณนี้นะครับ หรือว่าเราอยากจะส่งหาคนอื่นนะครับ ก็วิธีการก็คือว่าให้เราไปที่มุมขวาบนนะครับ ที่มีแก้ไขกับเครื่องหมายรูปดินสอ ให้เรากดรูปดินสอหนึ่งครั้งนะครับ อาจจะพิมพ์อีเมลเข้าไปนะครับ หรืออาจจะพิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับ แล้วก็เราก็เลือกตามอัธยาศัยของเรานะครับ อาจจะเป็น at hotmail at gmail แล้วก็พิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับ แล้วกดส่งนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ฮะ ในส่วนของ imessage ก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ